นี่มันก็เรื่องนี้เหมือนกันเรื่องพระเราเหมือนกัน พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็ออกมาปรารภธรรม หลายรูป ว่าพระชั่วคนเดียวทำให้พระเราต้อง เดือดร้อนไปทั้งหมด แต่หลวงปู่ขับคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี หลวงปู่ขับคิดไม่เหมือนครูบาอาจารย์นะ หลวงปู่ขับว่าเป็นเรื่องที่ดี เราจะเดือดร้อนได้ยังไงเลยไอ้พระที่มันในเรียนตามชามนี่ เราได้รู้ได้เห็นแล้วมันออกจากพระพุทธศาสนาแล้วมันก็สมควร ดีแล้วนี่ที่จะไม่มีพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยในพระพุทธศาสนาไม่ใช่เหรอกล่าวขอเข้ามาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยนะ พ่อแม่ครูอาจารย์หลายรูปท่านออกมา ว่าพระชั่ว เพียงรูปหนึ่งหรือไม่กี่รูป ทำให้พระดีอยู่ลำบาก หลวงปู่ว่าไม่ใช่ ผมกล่าวขอเข้ามาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยนะผมว่าไม่ใช่ ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่จะทำให้พระดีนี่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ผู้ที่กำลังจะเลวตามโคตามบาก็จะปรับสภาพใหม่เป็นพระดี ผมนี่เกลียดที่สุดก็คือความชั่วนี่ผมเป็นมาได้เป็นฆราวาสนู่นพ่อแม่ครูอาจารย์ขอให้พ่อแม่ครูอาจารย์เข้าใจด้วยนะ พ่อแม่ครูอาจารย์พูดผมว่า มัน ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นความคิดของพ่อแม่ครูอาจารย์ผมก็กราบขอขมาด้วยแต่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดี จะได้เห็นว่าพระที่ดี ท่านอยู่ยังไงพระไม่ดี ที่ศึกขาลาเพศออกไปหลายพรรษานั้นเขาทำอะไรไปบ้าง ชาวพุทธเราจะได้แยกแยะถูกว่านี่ดีนี่ไม่ดี ใช่ไหมล่ะ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ว่ายังไง ผมคิดไม่เหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์นะผมกล่าวก็เข้ามาด้วยแต่ผมคิดในทางที่ดีนั่นแหละ ผมว่าประชาชนผู้ที่เป็นชาวพุทธและพระผู้ที่เป็นพระลูกพระหลานจะได้แยกแยะถูกว่าดีแบบนี้ชั่วแบบนี้ ในความรู้สึกผมนะ ผมกลับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะผมไม่เคยทำอะไรที่บอกว่าผิดหลักธรรมหลักวินัย ผมไม่มีอะไรที่จะว่าเป็นข้อกังขา และผมไม่มีภาระใดๆนอกจากภาระเดียวก็คือ ว่าพฤติปฏิบัติถอดถอนอาสวะโค่นวิชาเผาตัณหา เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ผมไม่ได้มีอะไรที่จะบอกว่ายุ่งเหยิงวุ่นวายเหมือนกับพ่อแม่ครูอาจารย์ผมกลับเข้ามาด้วยนะ ไม่มีภาระที่ต้องสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ ผมไม่มีตรงนั้น ผมมีหน้าที่เดียวก็คือทำลายอาสวะให้สิ้นโค่นอวิชชาเผาตัณหา ผมจึงอยู่อย่างสบายอยากเข็น ร่วงไปมากๆให้มันหมดไปจากศาสนาพุทธบ้างไอ้พระเรื่อยๆซ้ำๆนี่ ผมว่าเหลือเยอะ ผมกราบเขาก็มาพระกุจารย์ด้วยนะ พระเถรานุเถระหลายรูปท่านออกมา ปรารภธรรมเรื่องนี้แหละว่า พระชั่วไม่กี่รูป ทำให้พระดีอยู่ลำบาก เอาพระดีจะอยู่ลำบากได้ยังไงพ่อครูอาจารย์ ผมมีนาไถ่ทองด้วยพระดีจะอยู่ลำบากได้ยังไงพ่อครูอาจารย์ พระดียิ่งจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปเข้มงวดกวดขันตัวเองรวมพลังแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ว่าพระพุทธเจ้าสอนแบบนี้สอนแบบนี้ที่พระวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อในพระปาฏิโมกข์แบบนี้ในพระพุทธสิกขาไล่มาเป็นพันข้อ ที่บัญญัติไว้ที่เป็นอนุบัญญัติที่เป็นต้นบัญญัติเราศึกษาความรู้ดูและปฏิบัติตามนั้นยิ่งจะได้ดีนะพ่อแม่ครูอาจารย์ อันนี้ยังน้อยไปผมต้องการให้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ที่เลยซ้ำๆที่หาอยู่หากินเอาพระเหลืองหาอยู่หากินเป็นเปรตเป็นผีนี่พระเหลืองนี่ล่วงไปทั้งหมด ผมไม่อยากเห็น ที่ ในพุทธธรรมนายว่า หรือพยากรณ์ พระสุบินนิมิต ของพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าฝูงหงส์ทองห้อมล้อมอีกา พระสุบินนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์นี่นิมิตเห็น ฝูงหงส์ทองเป็นจำนวนมากห้อมล้อมอีกาตัวหนึ่ง พระเจ้าองค์ตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล ในปลายภาคหน้าต่อไป มหาบพิตร ศาสนาเราตถาคตเสื่อมไป พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เป็นพระที่ทุศีล ศีลวิบัติศีลด่างพร้อยหรือขาดจากการเป็นพระภิกษุแต่ยังโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง พระผู้เล็กผู้น้อยผู้ที่บวชใหม่ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมใหม่ผู้ที่รู้บุญรู้บาปอยู่บ้างเปรียบเสมือนหนทอง เนี่ย คือพระที่บวชใหม่พระเล็กพระน้อยผู้ที่พอรู้บุญรู้บาป อยู่บ้าง บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่บ้าง บวชเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาบ้างเพราะเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปหากแม้นยังไม่มากแต่ก็ยังมีความเชื่อความเลื่อมใสอยู่ จึงเปรียบเสมือนฝูงหงส์ทองนั้นนั้น แต่พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ผู้ที่ไม่ได้สนใจใจดีกับบุญกับบาป ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ยิ่งเรียนมาก ยิ่งบวชพรรษามากๆยิ่งคิดว่าตำรานี้ใครเป็นคนเขียน เมื่อคิดว่าบุญบาปไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี ก็เลยหาวิธี การลวงโลก โอ้ยไอ้พวกที่มันรู้บุญรู้บาปไอ้พวกงี่เง่านะ ไอ้พวกที่มันมีความเชื่อความเลื่อมใสมันอินกับศาสนาเกินไปไอ้พวกงี่เง่า กูจะหากินกับพวกงี่เง่าตัวนี้ ก็เลยเรียน ในพระสูตรเน้นพระสูตรนี้ เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องเทวโลกเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องอะไรเอามาสอนสัตว์โลก อุบาสกอุบาสิกาผู้ผู้ที่มีความเชื่อความเลื่อมใส ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มีความเชื่อความเลื่อมใสก็สาธุการไปกราบไปไหว้ว่าเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐ เห็นไหม นี่แหละที่เรียกว่าฝูงหงส์ทองห้อมล้อมอีกา พระเถรานุเถระไม่มีศีลนี่ มีลูกมีเมียก็ดังที่เราเห็นกันนี่ ทำผิดมากี่ปีละ หรือตั้งแต่บรรพชาโน่นหรือไงเราก็ไม่ทราบ ถ้าไม่ถ้าไม่ไอ้ เป็นคนชั่ว ถ้าจิตใจมันดีสันดานมันดีมันไม่เป็นอย่างนี้นะลูกนะ มัน ต้องเป็นมาตั้งแต่นานแล้วมันจึงกล้า นั่นแหละพวกนี้จึงเปรียบเสมือนอีกา สันดานพวกนี้มันสันดานดำแบบอีกาล้วนๆเลยแม้นบรรพชาผสมบทโกนนุ่งห่มผ้าเหลืองคนกราบคนไหว้แต่ใจมันก็เป็นอีกา นั่นแหละฝูงหงส์ทองห้อมล้อมอีกา พอแม่ครูอาจารย์ผมกล่าวขอเข้ามาด้วยนะ ที่พ่อแม่ครูอาจารย์หลายรูปที่เป็นเถระพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ท่านออกมา ท่านห่วง พระพุทธศาสนาว่า จะลำบากแล้วเพราะพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ไม่กี่รูปทำเสีย จึงทำให้พระดีอยู่ยาก ผมกลับมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เป็นแบบนี้ถูกต้องที่สุด ดีที่สุด ผู้ที่มีปัญญาจะรู้จักแยกแยะบ้าง พระผู้มีปัญญาก็จะรู้จักแยกแยะบ้าง ผู้ที่งี่เง่าพวกที่งมงายก็จะรู้จักแยกแยะบ้างมีปัญญาบ้าง ศาสนาพุทธสอนให้สอนให้พวกเรามีปัญญานะ พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรามีปัญญานะ ไม่ใช่ว่าสอนให้เราพวกเราเป็นเป็นเป็นพวกงี่เง่านะ ผมกลับว่าผมกลับคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี ผมอยากเห็นล่วงไปเยอะๆผมอยากให้อีกาล่วงไป ทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ผมอยากเห็นหงส์ทองล้วนๆ ประดับประดาพระพุทธศาสนาบ้าง ผมกราบขอกมาพระครูอาจารย์ด้วยนะ พระครูอาจารย์พูดอาจก็อาจจะถูกถูก ถูกในความรู้สึกของพระครูอาจารย์ แต่สำหรับผมพูดเพื่อความเออพูดเพื่อส่วนรวม ในแง่ความคิดของผม คิดตามธรรมตามวินัยพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกนี้จะต้องร่วงไปหมด พระดีเราดีอยู่แล้วนี่เราจะไปสะซกสะท้านทำไมพ่อครูอาจารย์ หมู่คณะหรือว่ายังไงก็เราดีอยู่แล้วดีด้วยศีลวิสุทธิดีด้วยสมาธิวิสุทธิดีด้วยปัญญาวิสุทธิ เราไม่ใช่ว่าพระที่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมหลงในทางโลกนี่ ก็เหมือนผมอย่างนี้แหละโทรศัพท์ก็ไม่มี วัดนี้ไฟฟ้าก็ไม่มี ศาลาผมก็ไม่ได้สร้าง เป็นศาลาที่เก่าๆที่ผมมาอยู่เขาสร้างไว้เป็นศาลาล้างๆนี่ ก็รั่วผมก็ค่อยให้ลูกศิษย์ลูกหาขึ้น ปิดไว้ในช่องที่มันรั่ว ฝนตกมาก็หลบไปช่องที่มันรั่วก็เอาถังเอาอะไรมารองไว้ ของผมไม่ได้ก่อสร้างอะไร ผมอยู่เป็นปกติของผมผมจึงสบายที่สุด มันก็อยู่ได้เพราะเป็นครูอาจารย์ ถ้าจะพูดถึงว่าเราเป็นพระสายป่านะ ยกโน่นท่านพุทธทาส ดีผมก็บอกว่าดีนะ ท่านอยู่กับต๊อบลางๆไฟฟ้าไม่มี ท่านพุทธทาส อยู่กับต๊อบลางๆไม่ได้อยู่ที่บอกว่าหรูหราฟู่ฟ้าแต่ธรรมะขององค์ท่านดูที่ ท่านพุทธทาสนะ ไปดูที่พักท่านเป็นกระต๊อบเล็กๆไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าใดๆเลย หรือพ่อครูอาจารย์จะว่ายังไง ผมว่าถ้าพวกเราเป็นพระสายป่านี่น่าจะดีอกดีใจที่ ความเสื่อมของพระพุทธศาสนาที่มีมาหลายปี หรือหลายร้อยปีเนี่ย จะได้ยุติบ้าง การกระทำที่เลวๆซ้ำๆผู้ที่ผิดธรรมผิดวินัย จะได้ยุติ ในสมัยปัจจุบันนี้ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าไงผมกล่าวขอเข้ามาแม่ครูอาจารย์ด้วยนะ ผมคิดอย่างนี้ แล้วพวกเราก็เข้มงวดกว่าขันที่ว่าแม่ครูอาจารย์ พวกเราก็เป็นพระสายป่า เป็นจิตใจหลวง ปู่เสาหลวงปู่มั่น ที่เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์หรือเป็นจิตของพระองค์รอจีนุ่น ดูพระองค์ที่ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่แยกแยะปั๊บเลย เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเอาพระวินัยวัดเป๊ะเลย จึงตั้งธรรมยุทธ์ขึ้นมา พอต้องการที่จะให้ พระสายนี้รักษาไว้ซึ่งหลักพระวินัย พระองค์ทราบนี่ พระองค์แตกฉานในพระไตรปิฎก ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ อย่างนั้นพระที่จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมรับเงินรับทองด้วยมือ จึงไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เราจะไปเดือดร้อนทำไมล่ะพ่ออาจารย์ พระที่มีรถหรู พระที่มี อะไรล่ะศาลาใหญ่ศาลาหรู กุฏิวิหารหรูติดแอร์อย่างดี เจดีย์ใหญ่หรูหราฟู่ฟ้า มันไม่ใช่ ทางสายที่ พระผู้รักษาหลักพระวินัยที่พระองค์รอสี่ได้ตั้งขึ้นนี่ ผมกราบขอขมาพระครูอาจารย์ด้วยนะแล้วเราจะไปสะสมสถานอะไรพระครูอาจารย์ ฝ่ายทางด้านนั้น ทางด้านคันธตุระก็อื้อก็สาธุทางด้านนั้น แต่ผมอยากให้ทั้งสองนิกายรวมตัวเป็นนิกายเดียว แยกระหว่างสองระหว่างคันธตุระและวิปัสสนาธุระดังที่มีในตำราที่พวกเราเรียน ฝ่ายคันธตุระ เรียนพระที่ออกทรงเคราะห์ทรงหาโลกได้แล้ว ในสมัยพุทธกาลนั้นถ้าจะบอกว่าฝ่ายคันธตุระจริงๆนี้ก็คือพระอเสขบุคคล พระผู้ที่ไม่ศึกษาอีกแล้ว ก็เหมือนคณะสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ที่ไปประกาศพระพุทธศาสนานั่นแหละ พวกเราเป็น ยังเป็นพระเสขาอยู่ยังเป็นพระศึกษาอยู่ ต้องเข้มงวดกวดขันในพระวินัย หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าไง ถ้าเราไม่รักษาก็จะรักษาพ่อแม่ครูอาจารย์ พ่อแม่ครูอาจารย์พูดก็ถูกถูกตามความรู้สึกนึกคิดของพ่อแม่ครูอาจารย์ ว่า พระ เลวทรามไม่กี่รูปทำให้พระดีอยู่จะหัก ผมก็ฟังปั๊บผมก็น้อมปั๊บอ้าว แล้วเราเป็นพระดีจะอยู่ยากทำไมเราพ่อแม่ครูอาจารย์เรายิ่งจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องศาสนาจะแยกแยะถูกว่าอ๋อ ไอ้พระ บทใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่พระก่อสร้าง พระที่ผิดพระวินัยอยู่สองต่อสองกับสีกา ให้สีกาขับรถให้ไปสองต่อสองไปรับนิมนต์ไปโน่นไปนี่ ให้สีกาเป็นผู้อุปถาก พระพวกนี้ ที่เป็นพระเรือๆซ้ำๆที่เห็นตามข่าวต่างๆที่หลายพรรษาเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่พวกนี้ไม่ใช่พระแท้ต้องสึกขาลาเพศไปเพราะผิดหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เขาจะได้แยกแยะถูกนี่พ่อแม่ครูอาจารย์ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าไง หรือหมู่คณะ ครูบาอาจารย์ว่าไง ผมกลับคิดไม่เหมือนหมู่นะ ผมก็ดีใจอ่ะ ที่เห็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอก รอยนี่ สิ้นไปจากพุทธศาสนา พระสายป่าสายนี้เป็นสายของพระองค์รอจีที่ตั้งขึ้น ให้พวกเรารักษาไว้ซึ่งหลักพระวินัยถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่